อ่ะสวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่องเกมเมอร์นะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะเปลี่ยนบรรยากาศอ่ะ ไปเล่นโหมดอื่นบ้างนะ แต่ว่าวันนี้มีโหมดอะไรบ้าง เราไปเล่นโหมดทั่วไปเกาะสวรรค์ใหม่นะคะ จะเรียกแบบนี้ละกันนะคะ เพราะว่าอยากเรียกค่ะ วันนี้โทเค็นดาวเข้านะคะ เป็นโทเค็นดาวสีน้ำเงินนะ อันนี้มันอันนี้บอลด้วยเดี๋ยว ไม่ทำบอลนะคะ โทเค็นดาวสีน้ำเงินอ่ะนี่ ทำ damage ทำ damage นะสังหารศัตรูเล่นหกสิบนาทีก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันเล่นยังไงนะคะ เราไม่ไม่ได้รีวิวหมูนะ เราจะไปเก็บ ไม่ใช่หาเก็บเล่นครบให้ได้โทเค็นดาวนะคะ เราจะไปดูว่าทำยังไงบ้างนะคะ อ่ะทุกคนลืมไปว่ามีคู่หูตัวกวนด้วยนะ
ไหนดูน้องคุณดิ
วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศแบบเดิมมาเล่นแบบคู่หลังจากที่เล่นแบบทีมมาคือแบบบ่อยเกินเกินไปนะคะ ก็หวังว่าทุกคนอยากเล่นแบบคู่นะ แบบเดี่ยวเดี๋ยวค่อยทำ กับวันอื่นนะคะ วันอื่นสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างนี้ได้ได้นะคะเดี๋ยวเราทำให้นะจัดให้ไป เนื้อจัดให้แล้วก็จัดทำนะคะ เพื่อทุกคนนะคะแล้วก็จะทำเอ่อให้ หมดนะ เข้ามาแล้ว วันนี้เราได้ธงแต่ว่าเราจะไม่เอาธง จะให้ทุกคนอะไปแบบไหนก็ไปได้เลยนะคะ คือวันนี้เราไม่ว่า ไปได้เลย ให้รักนะ อะไรใคร วันนี้เรามีแผนที่เสบียงแต่ว่า ไม่เอาดีกว่า ให้เขาลงไปเลยเปลืองก็ช่างไม่เป็นไร วันนี้จะให้เห็นหน้าเนี่ยอาจจะไม่บ่อย วันนี้ลงโพชินก อ่ะโพชินกของเยอะนะคะเหรียญเยอะเอาไว้แลกเยอะ ส่วนของพี่ก็จะ เอ่อเก็บเหรียญไว้แลกประจำดีกว่า นะคะ เก็บเหรียญไว้แลกประจำนะคะ เฮ้ยเมื่อไหร่จะถึงไม่ช้าจุง อ๋ออุ้ยคนเยอะหน่อยนะ ลืมบอกนะคะว่าโพชินกมันจะเออโพชินกของโหมดทั่วไปแมปใหม่มันจะเรียกว่าโพชินกนะคะ ส่วนโหมดทั่วไปแมปเก่ามันจะเรียกว่าโพชินก โพชินกกับโพชินกนะคะ นี่เข้าใจตรงกันไหม แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ปืนเลยนะคะคนก็เยอะอยู่ ตอนพี่ไม่อยากได้ของพวกนี้เลยอะไก่ไม่อยากได้ อืม จักการเหรออ้า ไอ้เพื่อนจะมาตายตอนนี้นี่นะโอ้ย สิง มีปืนเลยก็เอาไปเถอะ ตัวรอดอยู่ปลอดภัยไว้ก่อน คานมาตรงนี้เธอ ใครมาไหมเนี่ยต้องย่อก่อนเพราะว่าเดี๋ยวคนมาเลยยิงหัว ไม่เอา ฉันไม่ชอบ ไม่มียา ไม่มียาเหรอโอ้ไปแล้วเนี่ย เราจะเอาที่ซื้อให้ที่ซื้อที่ซื้อเอายาไหม มานี่เอ้า ทำไมไม่นิ่งเลยอ่ะ อ่ะงั้นก็จะใช้วิธีอื่น ในการชี้เป้า อ่ะ เอาให้เขาไปนะไม่เก็บเลย ทำไมไม่เก็บอ่ะ โอเคเก็บแล้วนะ โอเค เอาด้วยทำไมเป็นหมวกหนึ่งอ่ะเก็บหมวกสองมาแล้วนี่นา กูจะเก็บบททำไมเนี่ย แต่ว่าไม่มีค่อยมีของ เอาปืนพาดมาเก็บมาตอนไหนไม่ได้เก็บ ก็ทิ้งไว้สองอันเลยกัน กับระเบิดไม่เอา เอาปืนอื่นดีกว่า ที่บ้านเยอะก็บอกว่าปืนเยอะนะคะ เจอโทเค็นเอาโทเค็นไปแลกดีกว่า เอาแล้วกดจากเก็ตบอร์ดทำไมเนี่ย ไปที่ร้านค้า นะ รีบๆไปก่อน มาก่อน ไปเวทบน อ่ะไม่ซื้อไม่ได้อะ เฮ้ยซื้ออะไรเนี่ยทอมสันก็ได้ ไม่ค่อยชอบแต่ว่าทอมสันก็ปืนปืนที่แรงเหมือนกันนะคะ เอ้ยนี่กระสุนกระสุนแต่ว่าที่ร้านกระสุนก็มีนะเดี๋ยวเราไปหาเก็บข้างบนดีกว่าเผื่อจะมีกระสุนนะคะ หาเก็บเอาไว้ก่อน นี่เห็นไหมมีกระสุนจริงด้วย อัก ทุกคนอยากได้อาร์ซีอาร์เซเว่นมากแต่ว่า มาไม่ทันนะคะทุกคน ไม่ทันหรือว่าไม่ได้ซื้อ วันนี้อาจจะดูเงียบๆไปหน่อย เบื่อๆไปหน่อยนะคะ ขออภัยด้วย วันนี้หาแต่ฟาร์มของนะ อ้าวซวยแล้วล่ะ ตอนนี้ยังออกไปไม่ได้ค่ะ red zone อยู่ โอเค หายแล้ว พูดถึงก็หายเลยนะ เราจะไปที่ตรงนั้นน่ะเอ้ย ตรงนั้นก็กระสุนอ่ะ กระสุนได้ซองควงมาไว้แล้วเรา กระบอกไว้สองไม่เอา คือแบบได้กระสุนมา เราทิ้งอ่ะ แต่แต่ว่าตอนนั้นไม่ได้ใช้เอา ที่ซื้อหาย เอานี้ไงเยอะเลย เอามา พวกทำสารอะไร อุ้ย มีแค่ปืนชาร์จ เอาเอาเอา ไปกดพับหน้าจออะไรมันอีก โอ้ย อะไรนี่ ทุกคนคือเกมเด้งแป๊บเดียวมีคนเอาไอวอมาขังเลย ไม่ไปหรอกไปทางนี้ก็เอาไม่ได้ เอ้าเขาจะเอาไอวอมาขังทำไมนี่ เอ้ยเสียกระสุน เออ ใจร้าย เอาไอวอมาขังทำไมไม่รู้ เบิงกระสุนหมดต้องได้ยิง เอาไม้เบสบอล ทุบก็ไม่ไม่ทำอะไรเลย โอ้ยโอ้ย โอ้ยนิสัยไม่ดี เอาไอ้ว่ามาขังเพราะรักหรือเปล่า ไม่อยากให้โดนคนยิงเลยเกมเด้ง ไม่ได้เกมเด้งนะลองกดพับหน้าจอ ซองควงเอามาเลยแล้วกระสุนนี่กระสุนไม่ใช่ซองควง พูดผิด เฮ้ยนี่ไงกระสุน โอ้แต่กระเป๋าก็จะเต็ม เฮ้ย ไม่มีกระเป๋าหรือว่าอะไร อ๋อมีกระเป๋าไว้สอง ลืมไปนี่มันชุดนี้ซ่อนซ่อนกระเป๋า ก็เลยลืม เอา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 นี่ไงคุณ ไปกันแล้วจ้า สงสัยวันนี้จะได้เล่นแบบชิลๆกัน ไม่มีอะไรมาก เมื่อกี้เห็นคนแต่ไม่มีปืน ได้ปืนอื่นอะมีไหมเนี่ย ขอไปดูก่อน โอ้โห ไม่มีเลย ไปเอาปืนอื่นดีกว่า ในนั้นไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ เอาเอาเอา ตรงไหนนี่โอ้ยจะมาอะไรตอนนี้ อุ้ย พันยาเหรอ ก็ไม่ต้องพันหรอก เลือดก็ไม่ได้ลดเยอะ เออทำไงดีอะเพื่อน เราจะตายกันตอนนี้ไหม อยากได้ปืนอื่นนะ เฮ้ย เอ็ม พี ไฟ ก็ปืนชาร์จนี่หว่า เอ็ม พี สี่สิบ ก็ปืนชาร์จแอดมาก็เบามาก เฮ้ย เฮ้ยสะดุด อุ้ยทำไมมันไม่มีปืนอะไรให้เหรอนะ
บ่นอะไรอยู่คนเดียว
โอ้ย ข้ามกำแพงไม่ได้เลยข้ามได้แล้ว อยากได้ปืนจังเอาเอาเอาเพื่อนโดนยิง เอาไม่มีปืนเลยสักกระบอก ตอนนี้ก็มีแค่ปืนชาร์จกับปืนชาร์จอย่างเดียว มันมาแล้วเหรอ อยากได้ปืนจังเลย เออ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 เฮ้ยมันมาเฮ้ยมันมาทางนั้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าบ้านก่อน นั่นไงมันมาแล้ว มันจะทำอะไร อย่านะ อ้าวเพื่อนไปทางนั้นแล้วเหรอไม่มีไอวอเอ้า เอาเอามามาจากไหนอีกเอ้าทำไมมันกดวิ่งไม่ได้อะ อ๋อ ตรงนั้นโอ้โห ก็นึกว่าข้างหลัง ตายยกตีฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ